หนุ่ม กรรชัยถูกคนสนิทเผยความลับในอดีต เรียกว่าเป็นอีกหนึ่งคู่เพื่อนซี้ในวงการบันเทิงที่สนิทสนมกันเป็นอย่างมากสำหรับคู่ของหนุ่ม กรรชัยกับป๋องกพลที่รู้จักและรักใคร่กัน แต่หลายคนมักจะชินภาพที่ทั้งสองคนแสดงออกในเชิงแกล้งแกมหยอก แกล้งกันบ้าง แซวกันไปแซวกันมาอยู่เป็นประจำ ซึ่งถือเป็นการสร้างเสียงหัวเราะให้กับแฟนๆได้ไม่น้อยเลยทีเดียว อย่างล่าสุดวันที่ 7 กุมภาพันธ์ ป๋องกพลได้ออกมาโพสต์อินสตาแกรมลงรูปสมัยหนุ่มๆของตนเองกับหนุ่ม กรรชัย เมื่อครั้งร่วมถ่ายรายการด้วยกัน พร้อมกับบอกว่าสมัยไปถ่ายรายการที่หมู่บ้านมอร์แกนจำได้ว่าตอนนั่งเรือไปกับกรรชัย ร้องกับฝั่งอย่างเดียวเพราะคลื่นสูงมาก ส่วนพี่น่ะหรือบอกเลย นึกว่าเป็นวันสุดท้ายของชีวิต แต่สุดท้ายพี่ก็กำมือและปลอบน้องหนุ่มให้เลิกปล่อยโฮจนถึงเกาะได้ ป๋องกพลหนุ่ม กรรชัยท่ามกลางเหล่าคนดังในวงการบันเทิงที่ไม่พลาดเข้ามาร่วมวงแซวกันอย่างรัวๆ อาทิดีเจต้นหอมศกุนตลา ที่แซวป๋องกพลกลับว่าจำได้ตอนบินไปอังกฤษครั้งแรกกับพ่อ แค่เครื่องบินตกหลุมอากาศพ่อร้องเหมือนไม่ไหวเลยนะ ขณะที่หนูเล็กกากาก็แซวว่า คือพูดตรงๆว่าตัวเองเป็นคนดีมากๆใช่ไหมคะ ด้านมิ้นท์มินทิตาก็บอกว่าปูเสือรอ reaction เลยค่ะ ขอขอบคุณข้อมูลจากสยามนิวส์ขอบคุณค่ะ